การใช้ยาอย่างไม่สมเหตุสมผล ทำให้เราต้องไปหาหมออยู่บ่อยๆ เราควรตระหนักถึงการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล เราไปดูตัวอย่างจากคุณลุงกันเลยค่ะ
คุณสมบูรณ์สุขเสมอรับยาค่ะ
โอ้ย
ลุงชื่ออะไรคะ
ผมชื่อสมบูรณ์สุขเสมอครับหมอ
มีประวัติแพ้ยามาก่อนไหมคะ
บ่มีครับ
นี่นะลุงจะเป็นยาเบาหวานนะ กิน1 เม็ดหลังอาหารเช้าเย็นนะลุง แล้วก็อันนี้จะเป็นใบนัดนะอีก2 เดือนกลับมาอีกครั้งนะ
สวัสดีค่ะ
มาตามนัดครับหมอ
คุณลุงมาตรวจตามนัดเนาะ เดี๋ยวคุณลุงมีเจาะเลือดก่อนไปพบคุณหมอนะคะ เดี๋ยวรอเจาะเลือดหน้าห้องหมายเลข3ได้เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ลาลาลาสิไปหาหมอไปหมอไหนครับ
คุณลุงมีนัดกับหมอเหรอคะ
แม่นครับ
อ๋อ เดี๋ยวหนูพาไปค่ะคุณลุง เดี๋ยวคุณลุงตามหนูมาเลยนะคะ
เดี๋ยวคุณลุงนั่งรอคุณหมอด้านในนะคะ
เออเมื่อวานลืมกินยา กินข้าวกับซองไปบอกหลายเอากินยาก่อน
คุณลุง ทำอะไรคะเนี่ย
กินยาด้วยครับ
ยาอะไร
ยาเบาหวานครับ
คุณลุง คุณลุงจะกินยาเกินกว่าที่หมอสั่งไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะมีผลต่อการรักษานะคุณลุง
แต่เมื่อวานผมลืมกินยาเลยครับหมอ
ไม่ได้คุณลุงเนี่ยคุณลุงก็กินยาผิดเวลาแล้วกินยาเกินขนาดด้วยนะเนี่ย คุณลุงเก็บเลยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนั่งรอคุณหมอเรียกเข้าเลย ห้ามกินแบบนี้นะคุณลุง เก็บเลยค่ะ
คุณสมบูรณ์สุขเสมอค่ะ เดี๋ยวเชิญพบคุณหมอนะคะ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะคุณลุง ชื่ออะไรคะ
ชื่อสมบูรณ์ครับ
นามสกุลค่ะ
สุขเสมอครับ
คุณลุงรอบเนี้ยกลับมาเนี่ยน้ำตาลสูงมากเลยนะ คุณลุงไปกินอะไรมาเนี่ยเมื่อคืนน่ะ
บ่ได้กินหยังมาครับ
อืมแล้วกินยาครบไหมคุมน้ำตาลได้หรือเปล่า
กินครบครับ
เนี่ยจากที่หมอดูมาเนี่ยวันนี้น้ำตาลสูงมากเลยเดี๋ยวหมอปรับยาให้ใหม่นะแล้วก็เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์เรามาเจอกันใหม่เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องน้ำตาลอีกทีว่าปรับยาแล้วเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมเนาะ วันนี้มีอาการผิดปกติอะไรไหมคะ
มันเป็นวิงเวียนเวียนเวียนใดก็บ่รู้ครับ
อืมน่าจะมาจากน้ำตาลสูงนั่นแหละต่อไปคุณลุงก็งดของหวานนะกินของหวานให้น้อยลงนะหมอไม่ได้ห้ามแต่ว่าคุณลุงต้องกินให้น้อยลงนะคะแล้วก็กินยาให้ตรงเวลากินยาให้ครบด้วยอย่าหยุดยาเองนะ
ได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวหมอสั่งยาเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวให้พยาบาลพาไปรับยา เชิญค่ะ
อ้าวคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงมาไงคะเนี่ย
หมอเขาก็ตรวจผมแล้วครับว่าหั้นนี่ผมว่าสิไปรับยาอยู่ครับ
อืม
แม่นพยาบาลที่สอนผมกินยาบ่ครับ
ใช่ค่ะ
ผมไปเฮ็ดตามแล้วเดะครับเซาวินหัวเลยครับ
อ๋อดีมากเลยค่ะคุณลุง
เดี๋ยวผมฟ้าวไปรับยาก่อนเด้อครับหมอ
อ๋อได้ได้ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
การใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล มีอยู่ 10R ดังนี้ 1. Right Drug ให้ยาถูกชนิด 2. Right Patient ให้ผู้ป่วยถูกคน 3. Right Dose ให้ยาในขนาดที่ถูกต้อง 4. Right Route ให้ถูกทาง 5. Right Time and Frequency ให้ถูกเวลา 6. Right Document บันทึกยาให้ถูกต้อง 7. Right to Refuse มีสิทธิ์ที่จะได้รับข้อมูลและปฏิเสธการให้ยา 8. Right History and Assessment ตรวจสอบประวัติแพ้ยาและประเมินถูกต้อง 9. Right Drug Drug Interaction and Evaluation การตรวจสอบปฏิกิริยาระหว่างกันของยาและประเมินถูกต้อง 10. Right to Education and Information การให้ความรู้และข้อมูลที่ถูกต้อง